สวัสดีครับผมกับมื้อนี้ครับผมเนาะ วันที่แปดครับผม สิงหาคมสองห้าหกห้าครับผมเด้อ มื้อนี้ครับผมเนาะ จะโทรหาอลับแลครับผมเพิ่นว่า มีชุดล้างบางครับผมเนาะ งวดที่แล้วครับผมเพิ่นให้ช่องอื่น ห้าเก้าสี่ครับผมหรือว่า ห้าสี่เก้าครับผมประมาณนี้แหละครับผมเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับผมเด้อ โทรหาอลับแลครับผมบ่เป็นการเสียเวลาครับผมเนาะ รับสายบ่เนาะ รับสายไหมเนาะ
สวัสดีค่ะน้องพหัส
สวัสดีครับผมพี่ต่ายครับ
จ้าเสียงชัดเจนดีไหม
ชัดเจนครับผมชัดเจนครับ
วันนี้พอดีมาสวนจ้ะ
อ๋อครับผม
อยู่บนสวนทุเรียนวันนี้มาใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยทุเรียนใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะเพราะฝนมันจะตกแล้วเนี่ยกำลังครึ้มๆมาละ
อ๋อครับผม
เป็นไงยาพี่ต่ายกินแล้วนกเขาขันไปสามวันไหม <laughs> นกเขาขันจุกกู้จุกกู้ไปสามวันเลยใช่ไหม
<laughs> ขัน ครับผมครับใช่ครับ
อืม <laughs> มีแต่คนบอกว่าดูเราสองคนคุยกันแล้วสนุกค่ะ
แล้วก็แคล แล้วก็แคลเซียมคนสั่งเยอะมากครับผมพี่ต่ายไม่พอเลย
ใช่ขายดีเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ ครับผมใช่ครับ
มันกินได้ผลด้วยไงมันก็เลยแบบเนาะ
ใช่ใช่ คนสั่งเยอะมากเลย
โอ้โหถ้าใครปวดแข้งปวดขาปวดเข่าปวดกระดูกลุกก็โอยนั่งก็โอยก็ add ไลน์มานะคะ
ครับผมครับ
จ้ะ สำหรับผู้ชายที่หมดสภาพทางเพศด้วยนะคะโทรมาได้ หรือว่าผู้หญิงที่อยากอกฟูรูฟิต <laughs>
<laughs>
แต่คนที่นอนไม่หลับมีปัญหาเรื่องเครียดอะไรก็ add ไลน์มานะคะ
ครับผมพี่ต่ายครับ
วันนี้มีแนวทางมาแบ่งปันนะคะจะเป็นงวดที่แล้วเข้าสามตัวโชะโชะโชะเลยเนาะ
ครับผมเสียดายมากพี่ต่ายไม่ลงช่องผมเสียดายมากเลย
แต่ไม่ได้ ใช่ ก็โทรไปแล้วน้องประหัสไม่ว่างอ่ะเจ๊แดงก็รับสายแล้วแกก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวโทรไปนะเดี๋ยวอาบน้ำแต่งตัวแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยถ่ายกันอาบไปไปมาหลับเงียบไปใช่เลย
ครับผม
แล้วทีนี้มันก็ใกล้จะออกแล้วไงมันก็เลยอยากแบ่งปันแบบเออเผื่อใครมีโชคก็รับไปเนาะ
อืม ครับผม งวดที่งวดที่แล้วเข้า
จ้ะ แต่วันนี้ก็ลงช่องน้องพหัสฮะ
งวดที่ งวดที่แล้วเข้าห้าห้าเก้าสี่หรือว่าตัวไหนครับผมพี่ชุดนี้
เข้าเดี๋ยวนะพี่ต่ายก็จำไม่ได้แต่มันเข้าโต๊ะนะคะแต่ว่าพูดถึงว่าบางคนเขาก็ไปเล่นกับหกประตูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับผมเห็นห้าห้าสี่เก้าหรือว่าอย่างนี้เนี่ยผมว่า
อืม ห้าสี่เก้าหรือสี่เก้าห้าอะไรนี่แหละจำไม่ได้
ใช่ปะ ครับผมครับสี่เก้าห้าห้าสี่เก้านั่นแหละเห็นอยู่ครับผม
จ้ะจ้ะจ้ะตัวเดียวเลยค่ะ
ครับ
ฟันเม็ดเดียวโชะโชะโชะเลยนะคะ ชุดล้างบาง <laughs> ที่ชุดล้างบางนะคะจ้ะ
ครับผมครับ
งวดนี้ก็แบบแบบแบ่งปันเนาะคะเพราะว่า เอฟ ซี สาวลับแลนี่อยู่ช่องน้องพหัสกับช่องเจ๊แดงเยอะมาก
ครับผมครับ
มีแต่คนบอกว่าทำไมไม่เห็นเลยอยู่ในช่องน้องพหัสทำไมไม่เห็นอะไรเงี้ย ก็เลยบอกว่าจะลงให้แล้วน้องพหัสเขาไม่ว่าง อืม
อืมใช่ครับพี่ต่าย
ค่ะ งวดนี้เอาไปเลยเนาะจ้ะชุดล้างบางนะคะ
ครับผมครับ
เม็ดเดียวนะคะ เสียวบนนะคะ
ครับ
ห้าสี่เจ็ดค่ะ
อะไรนะครับพี่ต่าย
ห้าสี่เจ็ดค่ะ
ห้า สี่เจ็ด
ค่ะ
อ๋อครับ
ถ้าถ้าถ้าชุดนี้เดินต่อนะคะ เพราะว่าเข้ามาแล้วสามงวดนะคะ ชุดเนี้ย
อ๋อครับพี่ต่ายชุดล้างบางนะครับ
จ้ะ ชุดเดียวเสียวบนโชโชโชไปเลย ชุดล้างบาง
อ๋อครับ
<laughs> ส่วนล่างนะคะเม็ดเดียวนะคะ
ครับผม
ฟันเม็ดเดียวเสียวล่างเก้าศูนย์ค่ะ
เก้าศูนย์
ใช่
อ๋อ
อุ้ยชนเลขวิ่งพี่ต่ายเลย สูตรคำนวณน่ะ วิ่งศูนย์ล่างเนาะ
ครับผม ผมผมว่างวดนี้น่ะ
อืมแต่บนไม่ชน
งวดนี้นะศูนย์น่าจะมานะงวดนี้นะ
มาอยู่แล้วแหละ
ใช่ใช่เพราะว่าปีหกห้ามันพลาดแค่งวดเดียวเองเก้ากับศูนย์นะครับผม
ใช่ค่ะ แต่สี่ก็มาติดติดกันแล้วนะน้องพหัส
ใช่ใช่สี่ก็เดินดีมากช่วงนี้นะ
ใช่สี่ก็มาแรงนะปีเนี้ยเนาะ
ครับ
ใช่ก็ตามนี้แหละเนาะถ้าถ้าเลขเดินต่อเนาะก็ทุกคนก็อย่าไปหวังอะไรมากก็เล่นกันเบาๆหน่อยเพราะเลขมันเข้ามาหลายงวดแล้วเนาะ
ใช่ครับผมครับก็ให้เป็นแนวทาง
จ้ะ แต่ถามว่าก็แบ่งปันฟรีแต่อยากให้ทุกคนถูกมีเงินมีทองใช้กันตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเนาะ
ครับผมพี่ต่ายใช่ครับ
จ้ะ
เศรษฐกิจไม่ดีมากเลยช่วงเนี้ย
ส่วนเลขสายโจรก็รอวันหวยออกนะคะ
อ๋อครับผมเลขสายโจร
วิ่งบนตัวเดียวล่างตัวเดียวสายโจรเนาะแล้วก็ส่วนเลขวี
ใช่ใช่เลข
ไอ พี ล็อกวงในก็รอก่อนหวยออกหนึ่งวัน
ครับผมเลขวิ่งสายโจรแม่นมากพี่ต่ายเลขวิ่งนะครับผม
ใช่แม่นมากคือใครวิ่งนี่แบบรวยเลยอ่ะใช่ไหม
ครับผม ใช่ใช่ครับผมใช่แม่นมาก
โอ้โหเข้าทั้งบนทั้งล่างอ่ะใช่ไหมสมมติน้องพหัสวิ่งบนแสนวิ่งล่างแสนเนี่ยโอ้ได้ตั้งเท่าไหร่นะ
เข้าทุกงวด ครับผม
สี่ห้าหกเจ็ดโอ้เกือบล้านน่ะ
<laughs>
เกือบล้าน <laughs> น้องพหัสวิ่งมาเลยงวดหน้า
อ๋อไม่มีตังค์พี่ต่ายคนจนไม่ค่อยมีตังค์ช่วงเนี้ย
อือหือคนจนอะไรถล่มตัวอีกแล้วเศรษฐีเศรษฐีเมืองอะไรนะสว่างแดนดินสว่างดินแดง
เศรษฐีที่ไหน จนคนจนครับคนจน
<laughs> ครอบครัวน้องพหัสอ่ะโอ้มีความสุขจะตาย
อืมครับผมสาธุครับผม
บางทีพี่ต่ายไปแอบดูคลิปแบบกินข้าวกันอะไรกันครอบครัวน้องพหัสเจ๊ดงเจ๊แดงน้องสกาวเดือนอะไรเงี้ยโหเห็นแล้วแบบมีความสุขอ่ะเนาะ
ครับผมพี่ต่าย
เดี๋ยววันหลังว่างๆจะไปเที่ยวหานะคะ
อืม ได้ครับผมพี่ต่ายครับผมได้ครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวจะแวะไปแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายถ่ายไลฟ์สดกันเลยไลฟ์สดกันเลยที่สว่างแดนดิน
<laughs>
ทุกคนจะได้เห็นหน้าสาวลับแลสดๆเลยเนาะ
ครับผมพี่ต่าย
ตัวเป็นๆเลย
พี่ต่ายมีแค่นี้ใช่ไหมครับผมชุดชุดล้างบางใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะมีแค่มีแค่นี้เองค่ะ ชุดล้างบางลงช่องน้องพหัสช่องแรกเลยเนี่ย
ชุดล้างบาง ห้าสี่เจ็ดล่างเก้าศูนย์นะครับผม
ใช่ค่ะ เม็ดเดียวค่ะ
อ๋อครับผมพี่ต่าย
แค่นั้นแหละ เนาะจ้ะ
ครับผมครับ
พี่ต่ายก็ไม่มีอะไรจะมากก็คือฝากว่าขอให้ช่วยอุดหนุนสินค้าพี่ต่าย ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มนะคะ ก็ add ไลน์เข้ากลุ่มพี่ต่ายมา สั่งอาหารเสริมกับพี่ต่ายได้เนาะจ้ะ
ครับผมครับ
ก็มียาที่นอนไม่หลับ แล้วก็ยาผู้ชายนกเขาขันสามวันจุกรูจุกรูแล้วก็ยาผู้หญิง
ครับผม
มีหมดทุกอย่างปวดเมื่อยจ้ะ
ครับผมขอบคุณมากพี่ต่ายครับผมครับ
add ไลน์มาเบอร์พี่ต่ายนะคะ ศูนย์เก้าสี่สองสามหกหนึ่งสี่หกสี่ค่ะ
ครับผม
ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์สองหนึ่งสี่หกสี่หนึ่งนะคะ
ครับผมพี่ต่ายครับขอบคุณมากครับผม
มีแต่คนบอกว่าพี่ต่ายพูดเร็ว
<laughs> ศูนย์เก้าสี่สองสามหกหนึ่งสี่หกสี่นะครับพี่ต่าย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ศูนย์เก้าเจ็ดนะ
จ้ะ
ศูนย์หนึ่งศูนย์สองหนึ่ง
ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์สองหนึ่งสี่หกสี่หนึ่งค่ะ
อ๋อสี่หกสี่หนึ่งครับผม
ใช่ใช่
สี่หกสี่หนึ่งครับผม
แต่ถ้าอยากให้พี่ต่ายรับสายนะคะ กรุณาโทรหลังเก้าโมงเนาะ แล้วก็ถึงสักห้าโมงเย็นอย่างเงี้ย แล้วก็ไปโทรอีกทีก็ประมาณสองทุ่มขึ้นไปค่อยโทรดีกว่า
อ๋อครับผมได้ครับ
เพราะบางคนโทรมาตั้งแต่ตีสี่ตีห้าพี่ต่ายยังไม่ตื่นเลย
ครับผมครับ
จ้าจ้าจ้าก็ไม่มีอะไรขอให้รวยๆเฮงๆยกช่องยกกลุ่มนะคะ
สาธุครับผมครับขอบคุณมากพี่ต่ายครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็นี่ครับผมเนาะหลังจากคุยกับอ๋อลับแลครับผม วันนี้ครับผมเนาะถ้าใครสนใจเข้ากลุ่มผมครับผมเข้ากลุ่มฟรี เดี๋ยวขึ้นเบอร์หน้าจอให้ครับผมเนาะ ขึ้นเบอร์หน้าจอให้ครับผม ทักไลน์มาครับจะมีแอดมินมดคอย ตอบไลน์แล้วก็ดึงเข้ากลุ่มครับผม นี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมโทรคุยกับ อ๋อลับแลครับผมเพิ่นว่า มีชุดล้างบาง มาฝาก เอฟ ซี ทางช่องครับผม หลังจากงวดที่แล้วครับผมเนาะ เพิ่นไปว่างทางช่องอื่นครับผมให้ ห้า ห้าสี่เก้าหรือว่า สี่เก้าห้าครับผมเนาะเข่าสามตัวโต๊ดครับผมนี่ครับ งวดนี้ครับผมเด้อ บนครับผมเนาะ ชุดเดียวครับผม ห้าสี่เจ็ดครับผม ล่างเม็ดเดียวครับ เก้าศูนย์ครับผม ก็ถือว่าเลขหน่อยคู่มากครับผมเนาะ นี่ครับผม ชุดล้างบางครับ บน ห้าสี่เจ็ด ล่าง เก้าศูนย์ครับผมนี่ครับ แคปหน้าจอครับผม บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะก็ให้เป็นแนวทางครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมเนาะ